หอยรวมพัดว่า <laughs> บ่ตาย้าน ป๊าด ผู้สาวเสื้อลาย ผู้สาวเสื้อลายขาวดำ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนค่ะพี่น้องคะ วันนี้พามากินหอยแครงลวกจิ้มนะคะหมู่เจ้าค่ะ หอยอันนี้เพิ่นถามมันรอบก่อนนะคะว่าลวกจักวิ จักนาที 30 ค่ะพี่น้องค่ะ 30 วินะคะ คันลวกมันสิสุกกว่านี้ค่ะ มันจะไม่แซ่บ ก็แล้วแต่ผู้มักนะพี่น้อง ผู้ใดอยากกินสุกๆก็ไป พี่น้อง หอยแครงตัวใหญ่แฮง ขึ้นแหล่แท้ <laughs> หอยแหล่พี่น้อง เออ แต่ละ มื้อนี้เปลี่ยนไม้ใหม่แล้วเด้มื้อนี้ ไม้อันนั้นมันละน้อยหายเว้ย บ่เข้ากับหอย ไม้น้อยๆ หอยใหญ่ๆ บัดนี้แหม เออ ก็รวม <laughs> โอ้ มันก็รวม มันก็เกาะบ่อยู่แล้วเนาะ เออ เออ จังซี่ได้ไหม เออ จังซี่ได้ หอยรวมพัดว่า <laughs> บ่ตาย้าน พี่น้อง กินกับน้ำจิ้มถ้วยใหญ่ๆ แบบจังซี่ ปลาส่วนใส่กัน ไม้นี้มันมาจากไหนแมว ทำไมมีอันเดียว
ที่กิน水果 ผลไม้ใช่ไหม
อันเนี้ยพอดี ไส้นี่พอดีไหม งวดก่อนมันกินละหน่อย พวดจิ้มขึ้นมา โอ้ย น้ำจิ้มเอาไปเนาะ คักเนาะบอกยังขึ้นก็ได้ครับ ซุ่มบอกจังสิพี่น้องบ่ค่อยกล้า ซุ่มบ่ปากมันคัก <laughs> ตัวเนี้ย ขออีกหนึ่ง เพิ่นถามหา ไอ้แมวไปไสเลิกกันแล้วเหรอว่าซั่นก็เป็นผัวมาแยกกันอยู่แล้วว่าซั่นนะ แมว
อืม
ได้แยกกันอยู่ไหมเรา
เออแยกกัน
แยกกันอยู่ยังไง
แยกกัน นอนเองนอนคนเดียว
<laughs> เบาดีๆเด้อ อย่าลดเบา อยู่นะคะสามีก็อยู่ค่ะโผล่หน้ามาจะเข้าดูแมว
ฮะ
โผล่หน้ามาดิแป๊บนึง มาหลังหลังเลย แป๊บตัวนี้แห้งไม่เพิ่นเห็นหน้าเนี่ยเพิ่นว่าผัวไปใส่แล้วว่าซั่นเพิ่นว่าผัวแล่นหนีจากแล้วว่าซั่น กันนั่นเด้ไอ้แมว นี่
อะไรเยอะ
คันสิเฮ็ดกึนเลือดนี้ เป่าที ตัวไหนครับ เราตั้งแต่ตัดผมครับพี่น้องปีนี้ตั้งแต่ตัดจักเทียแต่ปีกายนี่ ปลาตัวนี้แห้ง เอ้ย เนี่ยคือว่าได้น้ำจิ้มขึ้นมาแต่ กินไปได้ขั้นมือไปเนี่ย แล้วมันก็ยังกิน แม่มัน หอยซะ แมวน้ำหอยกระเด็นไปโน่นอ่ะ เห็นไหม เยอะไหม
ไม่
น้ำแตกน้ำแตนกันบ้าง จะถูเฮือนละ คันมือ คือเศร้าหรอบ่ไหว ตอน Wern มันท้องนะคะพี่น้องค่ะ หมอแนะนำเหมือนเลยเด้นี่ เหมือนอยู่นี่ ให้กินหอยแครงบำรุงเลือด เพราะมันเป็นเลือดจางในตอนมันท้อง นั่นแหละ แต่ว่า Wern ว่ามันบ่แนะนำนะคะ เพราะว่ามันมีแบบสารปนเปื้อนซุมื้อนี้เนาะ แม่นบ่พี่น้องเนาะ มันบ่ค่อยสะอาดดอก Wern คิดว่า แต่ว่าตอนนี้ Wern รู้แต่ว่า Wern สิเซาแล้ว มือ Wern คัน ยุบยิบยุบ Wern กินยามใด Wern คัน แต่แรกๆ กินแต่กี้ก็บ่เป็นเลยพี่น้อง แต่ว่าช่วงหลังๆ มา หลังๆ มานี่ก็คือหมายถึงว่า ก็เป็นแต่โดนแล้วล่ะ มันสิคันยุบยิบยุบยิบยุบยิบ คันมือ คือเกี่ยวกินมือ แต่บ่แม่นนะคะ เป็นโดนเติบมันก็สิเซา โดนเติบนี่ก็ภายในมื้อนี้ล่ะ ภายในมื้อที่กินนี่ล่ะ มันน่ะพี่น้องเซาแล้ว มันคันแล้ว บัดนี้มื้อนี้คันฮอดอันตีนยุบยิบยุบยิบอยู่นี่ ไปแล้ว อันนี้หอยลวกกี่นาทีนะคะพี่น้อง บ่ฮอดนาทีพี่น้อง 30 วิ คันผู้ใดว่า โอ๊ย มันเลือดโพด เอา 40 วิพอ มันค่อยสิแซ่บ มักไผมักมัน หรือผู้ใดสิลวกเป็นนาทีหนึ่งก็ได้ แต่ว่าดูแต่ว่ามันสิไปแล้ว สิหนีจากอันนี้แล้ว คันมือแหม กินหอยแครงยามใดเป็นจั่งซี้ยามนั้น <laughs> เซากินสิว่าพี่น้อง นั่นล่ะ บ่มีแนวมาสลับตำบักหุ่งค่ะ ย้านหมู่เจ้าด่า นั่นล่ะ สิไปแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเด้อ <laughs> พอสิบ่บกมาหม่องเก่าอะนะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจเด้อพี่น้อง ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยๆ ถูกหวยรางวัลที่ 1 หมดสู่ผู้สู่คนค่ะ ขอบคุณค่ะ ป๊าด แซ่บแฮงพี่น้อง น้ำจิ้มเลิศอลังการแฮงนะคะ ไปแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ขอบคุณค่ะ